ไปไหนแล้ว จะรีบไปไหน ยังมีเครื่องเล่นอีกเยอะ
ยังทำงานไม่เสร็จเลยครับผม
โอ้โหคนอย่างผมมันออกตัวเร็วอยู่แล้ว
วันนี้จี๊ดวันนี้จี๊ด
มาถึงไฮไลท์สุดๆครับผม
ครับ
Power Shot ครับผม
ครับผม
เครื่องเล่นชิ้นนี้ เราสืบมาจากพนักงานแล้ว
ครับ
เป็นตัวที่
จี๊ดสุด
จี๊ดสุดๆหลายๆคนก็คงจะเคยผ่านตามมาบ้าง
อ่า
ครับ
แล้ว
ใช่
ครับ
นะฮะ ที่สาเหตุจะเรียกเครื่องเล่นอันนี้เป็นเครื่องเล่นที่จี๊ดที่สุดเพราะว่าหนึ่งแพงที่สุด
ครับ
สองเสียวที่สุด
ครับ
เราต้องใช้กี่โทเค็นครับคุณนี้ครับ
เนี่ยคุณสังเกตหน้าผมมันเนี่ย
ทำไมฮะ
เครียดเหรอครับ
เครียดครับ
เครียดทำไมอ่ะ
คุณอย่าชวนผมเล่นนะ
โอ้โห
ผมว่าไอ้เครื่องเล่นไอ้อันเนี้ยชื่ออะไรนะ power shot เนี่ย
อ่า
ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
เอางี้แล้วกัน
สุดยอดอ่ะไม่เอาอ่ะ
ผมขอความเป็นบอยสเก๊าท์เราต้องเล่นทั้งหมด3คน
ทำไมครับ
ใช่
เราต้องเล่นพร้อมกัน3คน
เล่นทั้งหมด 3 คนอะไรมันขึ้นได้2 คน
งั้นก็ไม่ต้องเล่นไง
อ่า
<laughs>
<laughs> โล่งโล่งโล่ง
แต่เขาบอกมาเขามีข้อมูลมาว่า
อ่า
ครับ
ถ้าใครจะขึ้นเนี่ยคนละ20โทเค็นก็คือคนละ
25 ไม่ใช่เหรอ
500 บาท
20 ใช่
500 บาท
500 บาท
ใช่ใช่
500 บาทนะฮะ 2 คนก็
อ่า
1,000 บาท
ด้วยความที่มันเป็น mechanic ที่ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ mechanic สูงเลยครับผมก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงตามไปด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะฮะตามมา
ฮะ
ครับนี่นะครับเราก็มาอยู่บน power shot นะฮะ
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมอ่ะอยากลงไปนั่งด้วยแต่ว่ามันนั่งได้แค่2 คน
<laughs> คุยเลยคุยเลย
นะฮะ
ผมรู้แล้ว มันแพงตรงไหน
ตรงไหนครับ
แพงตรงไหน
มันแพงตรงกล้องนี่เองแหละครับ
แพงตรงกล้องอะไรคุณหันไม่เห็นป้าย
แพงตรงกล้องนี่แหละครับ
เหรอครับ
ได้ดูหน้าตัวเอง
อ๋อ
ใช่ใช่คือเขาจะมีการบันทึกภาพตั้งแต่ก่อนยิงขึ้นไปแล้วก็พอยิงขึ้นไปเสร็จแล้วบรรยากาศเป็นยังไงแล้วมาเพลย์ให้ดูตรงนี้ด้วย
ครับผม คือก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะ safe พอสมควรนะครับด้วยความที่อุปกรณ์อะไรต่างๆนานาเครื่องลงเครื่องล็อก
ครับ
อ่า
ผ
โอเค
มเสียวมากผมกลัวมันดีดขึ้นไปแล้วมันจะเสยคางผมเนี่ย
อ่า
ครับผม
ผมไปก่อนได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมสองคนไปก่อนนะครับ
ได้ได้ได้ อ่าไปไหนครับไปไหนครับ
เย้ ไปครับ
ไปไปเถอะ
ทุกคนครับ นี่คือคู่กล้าคู่แรก ของวันนี้นะครับผม
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
รู้สึกยังไงครับน้องครับ
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงครับเฉยเฉย
เอ้า
เฉย
เจ๊เล่นแล้วแสดงว่าเป็นขาประจำดิ ฮะ
แล้วน้องผู้ชายเคยยังครับ ครั้งแรกนะครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมน้องหน้าซีดๆฮะตอนนี้ฮะ
กลัวไหมนี่กลัวไหมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูน้องทั้งสองนะครับเล่นว่าจะรู้สึกเป็นยังไงนะครับผม
ครับ
ครับผม
ส่งเลยครับเชิญครับ
And you know, I got the toys in my knapsack, hoodie, I just smack her because I don't play. Got the toys in my knapsack, hoodie, I just smack her because I don't play. Toys in my knapsack, hoodie, I just Smack bird because I don't play some. Got the toys in my knapsack, a hoodie. I just smack bird because I don't play, don't play. Don't play, don't play. Don't grind the drum if you wanna get some. Wanna get some. Wanna get some.
ลุยแล้วครับเขาจะลุยกันแล้วครับเขาจะลุยกันแล้วครับเดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะฮะ
คู่กล้าคู่แรกครับ
Smack bird because I don't play. Toys in my knapsack, a hoodie. I just smack it bird because I don't play some. Got the toys in my knapsack, a hoodie. I just smack it bird because I don't play. In my knapsack, a hoodie. I just smack it bird because I don't play some. Got the toys in my knapsack, a hoodie. I just smack it bird because I don't play.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณดิ๊พทำอะไรฮะ
ผีเข้าอ่ะผีเข้าอ่ะ
ทำอะไรฮะ
เป็นไรเพื่อนเป็นไรเพื่อนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ทำอะไรครับ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห ทำอะไรฮะผีเข้าเหรอครับ
เอ้าอยู่นี่
อ๋อ
เครื่องเล่นเขาเรียกว่าเบรกแดน
แบกแดน
ผมก็เลยต้องเต้นแบบเบรกแดนหน่อยไง
โอ้โหน่ากลัวนะน่ากลัวจะอ้วกแตก
ครับ
นะฮะดูจากแรงเหวี่ยงแล้วดูจากองศาการหมุนแล้วเนี่ยนะฮะน่าจะไม่รอด
คือน่าจะไม่เหมาะกับคนแก่วัยนี้สักเท่าไหร่ให้สาวๆเล่นจะดีกว่านะครับ
คือผมอ่ะ เจ๋งเกินที่จะเล่นของเล่นแบบนี้ อย่ามาคุยกับผม
อ่า
อย่างผมว่าต้อง power shot
โอเค
นะเข้าใจไหมเพราะตรงนี้ผ่าน
ใช่
ที่เห็นบอกว่าไม่กล้า
ไม่ใช่ไม่กล้าแต่ผมคิดว่ามันคงไม่เสียวมากแต่เมื่อกี้เนี่ยมีสาวมาสะกิดผม
ครับ
คือเขามาคนเดียว
อ๋อ
เออ
เขาไม่มีเพื่อนนั่งด้วย
เอาจริงเหรอ
ผมไม่เห็นว่าหน้าตาก็โอเคดี
เหรอ
ก็จะลองไปนั่งเป็นเพื่อนเขาหน่อย
อ๋อเหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
โอเค
งั้นผม
เสียสละนะเสียสละเอง
งั้นไปเลยงั้นไปเลยไป
เป็นการเสียสละที่ดูดีมากเลยนะ
ไหนก็ไป ไปเลยเดี๋ยวเราดูสภาพหน้าของเพื่อน
อ่า
ว่าจะเป็นไงแล้วกันครับตอนนี้เราส่งเพื่อนรักของเราขึ้นไปแล้ว
อ่า อ่า
คุณตานะครับ
ครับไปกับหญิงด้วย
ตามหญิงขึ้นไป
ที่สำคัญหญิงเขาทิ้งของไว้ให้ผมด้วยเนี่ยทำไงดีอะ
ติดหญิงทิ้งเพื่อน
ถูกต้องธรรมดาเป็นตามสูตรอยู่แล้ว
<laughs> อ้าวเดี๋ยวเราไป
นั่นๆขึ้นไปนู่นแล้วขึ้น
ครับผมสำหรับเครื่องเล่นที่เห็นอยู่ทางด้านหลังเรานี้ก็คือ
พรหมวิเศษ
อาลีบาบา
กับโจร40
พรหมวิเศษกับพรหมวิเศษอาลีบาบา
อ่า
ใช่
ใช่นะแต่สู้บ้านเราไม่ได้
ทำไมครับ
บ้านเราโจร500อาลีบาบามันมีโจรแค่40ไง
อ๋อ
ทันไหมเนี่ย
โอ้โห
ก็ มันทั้งหมดมัน360องศานะครับผมก็จะมีตอนปล่อยลงมาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมีค้างด้วยครับ
เนี่ยมีจังหวะการค้าง
อ่า
แต่ทุกครั้งที่ค้างเนี่ยนะครับเขาจะเหวี่ยงลงซ้ายหรือขวาเนี่ยแล้วแต่เขาจะไม่ได้กำหนดว่าจะต้องซ้ายหรือว่าขวา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
นี่ขวากลับแล้วกลับแล้ว
สนใจไหมครับ
ซ้าย
ทั้งสองคนสนใจไหมครับ
คิดว่าคงผ่านครับผม
ครับ ผ่านเหมือนกันครับ
Look at me. You can take it all because this face is free. Maybe next time use your eyes and look at me. I'm a drama queen if that's your thing, baby. I can even do reality.
เฮ้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ประทับใจนะครับ
ประทับใจมาก
ครับผมสนุกสนานมากเลยนะครับก็สำหรับช่วงบอยสเก๊าท์เมาส์ชิวๆนะครับก็จะมีช่วงที่เรา3คนเนี่ยออกไปเที่ยว
ครับผม อ่า อ่า
ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆเลย
ครับ
อาทิตย์หน้ามีอะไรครับ
ครับ
โกคาร์ทโกคาร์ท
โอ้โห
อื
โกคาร์ทใครที่แบบ
ม
สุดยอด
ชอบ เรื่องของความเร็วเนี่ยนะครับ
ผมชอบ
ต้องโกคาร์ทต้องโกคาร์ท
แต่บอกนิดนึงว่าโคคาสมัยก่อนเนี่ยจะขับกันกลางแจ้งเดี๋ยวนี้เขาขับในร่มก็มีแล้ว
ครับ
กลางคืนด้วยนะเปิดกลางคืนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่เปิดดึกๆด้วย
ใช่ก็คืนขับได้ยัน
คือแบบว่าไปเที่ยวเสร็จเมาใช่ไหม
ไปเที่ยว
เมาไหมครับเมาไหมครับ
มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมแต่อยากขับใช่ไหมไปขับที่นี่เลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อืม
ถนนอย่าไปขับ
อ่าใช่
ครับ
เพราะว่านอกจากจะมีอุบัติเหตุได้ง่ายแล้วยังโดนจุดแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่นะครับ
อันนี้ก็คือสถานที่สถานที่หนึ่งคือแบบอยากขับใช่ไหมมาขับที่
ขับเลยครับ
อ่าใช่ได้
นี่
ตีขับไปเลย
ปลดปล่อยกัน
แข่งได้ด้วย
ตี 4 ยัน7
อืม
โมง
ขับไปเลย
แค่ตี 4ก็พอแล้วป่ะ
เรื่องแม่ก็ไปเที่ยวมาแอลกอฮอล์ยังมีอยู่ในร่างกายแต่กลัวจะไปเจอด่านข้างหน้า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อ่า
แวะเอาแอลกอฮอล์ออกก่อน
อ่า
คุณ แนะนำอะไร
คุณอะผมไม่ดื่ม
นี่
อะไรเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
เออเป็นคนดีจริง
ก็คุณไงไปตรวจมาแล้วเนี่ยโดนมาที
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ๆอ่า
โอเคนะครับวันนี้สำหรับเรื่องราวแล้วก็สาระความบันเทิงของรายการ Boy Scout มาแสบก็วันนี้จุจะ
มีไหมสาระมีไหม
มี
มี
มีเนาะ
เออมี
นี่ผมพูดพร้อมกันเลยนะ
เออ
มีไหม
ฮะ
มีดิ
จริงๆผมไม่อยากให้มีอ่ะ
ถ้าเอาอ้าว
ทำไมครับ
ช่องอื่นก็มีหมดแล้ว
งั้นก็เปลี่ยนเป็นนอนคุยกันไหม
<laughs> มันก็ แฝงไว้บ้างแฝงไว้บ้างเออนะครับ
โอเคนะฮะวันนี้รายการของเราก็คงจะหมดเวลาลงแล้วนะครับยังไงติดตามรายการ
อืม
Boy Scout กันต่อไปได้ในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องทั้ง3คนต้องลาไปก่อน
อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ผมยังไม่
ติชมก่อนดีติชม
ผมเดี๋ยวดิผม
อ่ะ
พี่ชมไหม
รักทุกคนครับ รักแฟนรายการทุกคนครับ
นี
ครับ ติชมรายการกันได้นะครับเข้าไปที่Facebook
่ นะฮะที่
นะครับ
ซื้อโฆษณาก็ได้นะคุณบอกดิ
ครับผม
ซื้อได้ซื้อได้
ท้ายเนี่ยมีขึ้นโฆษณา
มีเครดิตขึ้นมา
ใครอยากซื้อ
ได้นะครับ
ถ้าติดต่อโฆษณา
โฆษณา
ใครจะช่วยสนับสนุนรายการของเรานะครับรายการสนุกสนานดีๆแบบนี้นะครับก็
ก็เบอร์นั้นได้เลย อ่า
ติดต่อพวกเรากันมาได้นะครับ
ได้เลยนะ
ครับ
นะฮะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา3คนลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ไม่อยากไปเลยอ่ะ
ไปเถอะรายการอื่นเขารอโอเคครับสวัสดี
ไปเถอะไปเถอะพอแล้วพอแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ
เย้